สวัสดีครับมา ฟังนะครับผมได้ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนนะข่าวด่วนห้ามพลาด นะ ได้รู้ข่าวนะครับไอ้โสมมครับโสมมนะครับ โดนเจ้าหน้าที่ขับไล่ออกจากพื้นที่อีกแล้วครับ โดยที่มันวันนั้นที่มันไปยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่แค่สองเล่มสองใบ โดนเจ้าหน้าที่ไล่ขับตะเพิดออกมาไม่เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ครับ กุดเรื่องมโนโกหกหลอกลวงใส่ร้ายนะครับแล้วก็ บอกว่า ได้ยื่นเอกสาร นะให้กับผอ.แต่ผอ.ไม่รู้เรื่องรู้เหนครับ แถมไม่ฟังเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ขับไล่ออกมาครับนะจะไปร้องขอตรวจสอบเขาแต่ไม่เจียมตัวเจียมเนื้อเจียมตัว โดนเจ้าหน้าที่ขับไล่ออกครับจากที่มันไปยื่นเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะหลักฐานก็ไม่มั่นไม่แน่นนะ แถมโดนเจ้าหน้าที่ขับตะเพิดออกมาเสียหน้าเสียหายรีบ หนีจุดตูดครับรีบกลับบ้านโดยด่วนครับผมนะสองผัวเมียก็ไม่รู้อีโนอีเนครับนะไม่รู้เรื่องกับเขาเลยนะฮะ ไม่เคยฟังที่ไปนั่งกับเจ้าหน้าที่เลยนะแล้วมากุดเรื่องมโนโกหกหลอกลวงครับ ได้ข่าวจาก นะฮะศูนย์ศูนย์เจ็ดครับด่วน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 